จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อริกกามต้องผันตัวมาเป็นทหารของ Public Civic หรือว่า CRM หนทางเดียวครับที่เขาจะหาทางกลับบ้านไปหาครอบครัวได้ นั่นก็คือจะต้องเข้าร่วมกับ CRM และเอาตัวรอดจากซอมบี้ไปให้ได้ สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์ภาคแยกในจักรวาล The Walking Dead อย่าง The Ones Who Live กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้ว ไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องได้เปิดมาที่ 5 ปีที่แล้ว หลังจากเหตุการณ์ระเบิดสะพานทำให้ริกนั้นถูกจับตัวไปรักษาจากกองทัพทหารครับ ที่มีชื่อว่า CRM ตอนนี้เขาอยู่ในสถานะของผู้รับมอบ นั่นก็คือสถานะของคนที่เข้าไปใช้ชีวิตภายในเมืองที่กองทัพสร้างขึ้น แต่ทว่าริกนั้นจะต้องถูกล่ามเชือกเอาไว้ที่แขนครับ เนื่องจากเขาพยายามหนีมาแล้วถึง 3 ครั้ง และในตอนนี้เขาจะต้องทำการเคลียร์เหล่าซอมบี้ที่ถูกระเบิด ตัวของพวกมันนั้นเต็มไปด้วยเปลวเพลิง ซึ่งริกจะต้องทำการฆ่าพวกมันให้ได้มากที่สุด แต่แล้วครับเมื่อเขาได้โอกาสที่จะหนี ริกจึงตัดสินใจครับที่จะเสียสละแขนของตนเอง สิ่งนี้ครับจะทำให้เขาหนีจากพวก CRM ได้ ริกได้จามขวานของเขาไปที่ข้อมือของตนเอง จนทำให้ข้อมือของเขาขาด ก่อนที่พยายามหนีไป เลือดก็ไหลไม่หยุด ริกจึงตัดสินใจที่เอาแขนของตนเองนั้นทิ่มลงไปเตาไฟซอมบี้เพื่อหยุดเลือดเอาไว้ แต่เนื่องด้วยเขาเสียเลือดไปเป็นจำนวนมาก ทำให้ทหารครับจับตัวริกเอาไว้ได้ ภาพในความฝันของริกครับ เขาได้พบเข้ากับมิโชนที่ตอนนี้กำลังนั่งทานข้าวอยู่ ริกนั้นตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบ ทั้งสองนั้นคุยกันได้ไม่นาน ก่อนที่เขาจะสะดุ้งตื่นขึ้น ความจริงในตอนนี้ก็คือ เขาเสียมือไปหนึ่งข้าง แต่แล้วก็หนีพวก CRM ไม่พ้น สิ่งเดียวที่ยังเตือนใจเขาเสมอก็คือภาพวาดของมิโชนและจูดิธครับ ในตอนนี้เขาถูกจับตัวมาอยู่ในแถบชานเมือง เป็นแนวหน้าครับสำหรับการจัดการกับซอมบี้ และเมื่อเวลาผ่านพ้นไป 6 ปี คนที่ถูกรับเข้ามาใหม่อย่างเขา และเพื่อนๆ ก็จะอยู่ในสถานะผู้รับมอบ นั่นก็คือการมีสิทธิ์ที่เข้าไปทำงานในเมืองใหญ่ ที่กองทัพนั้นคอยดูแลครับ ที่นั่นไม่มีซอมบี้ และทุกคนก็ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข ซึ่งในตอนนี้ริกจะต้องทำการฆ่าซอมบี้ที่อยู่แนวหน้า โดยคนที่คุมที่นี่นั้นมีชื่อว่าผู้พันโอคาฟอร์ เขาพยายามโน้มน้าวให้ริกนั้นเข้าร่วมเป็นทหาร CRM โอคาฟอร์รับรองว่าถ้าริกร่วมมือกับเขา แน่นอนครับว่าริกจะต้องมีอำนาจและตำแหน่งที่สูงขึ้น ซึ่งริกก็ปฏิเสธมาตลอด เขาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะหาทางหนีออกไปจากที่นี่ครับ และกลับไปหาครอบครัวให้ได้ แต่ถึงอย่างนั้นครับเขาก็หนีไม่พ้น ริกนั้นติดอยู่ที่นี่ โอคาฟอร์ก็ได้เข้ามาชักชวนให้เข้าร่วมกับกองทัพ ดีกว่าที่คิดหนี รอบที่แล้วก็เสียมือไปหนึ่งข้าง รอบต่อไปก็อาจจะเสียชีวิตเลยก็ว่าได้ หลังจากนั้นทอนเพื่อนที่เข้ามาพร้อมกันที่นี่ครับก็บอกริกไปว่าเธอได้เห็นแล้วว่าพวกเรานั้นหนีพวกมันไม่พ้นจริงๆซึ่งตัวเธอเองก็เคยหนีมาก่อนแต่ชะตากรรมก็ไม่ต่างไปจากริกครับ วันต่อมาริกได้จ้องมองไปที่เมืองใหญ่ที่พวกกองทัพนั้นได้สร้างขึ้นก่อนที่เขาจะพบเข้ากับเอสเตบานเพื่อนสนิทของเขาที่เจอที่นี่เอสเตบานได้บอกข่าวดีกับเพื่อนรักไปว่าจริงๆแล้วครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เขาจะได้ทำงานอยู่ที่นี่เพราะว่าวันรุ่งขึ้นตัวเขานั้นจะต้องเดินทางเข้าไปในเมืองใหญ่เขาได้ทำงานในเมืองลับแลแห่งนั้นที่นั่นจะมีชีวิตที่ดีรอเขาอยู่พร้อมกับแฟนสาวที่เป็นนักข่าวอยู่ที่นั่นเอสเตบานก็บอกว่ามีอีกทางหนึ่งครับที่ริกจะไปยังเมืองใหญ่ได้นั่นก็คือเข้าร่วมกับกองทัพ CRM ซะ เมื่อได้คุยกับเพื่อนรักแล้วริกจึงตัดสินใจที่เข้าร่วมกับกองทัพตามที่โอคาฟอร์นั้นเคยโน้มน้าวตัวเขาตอนนี้ครับริกจะต้องเข้ารับการฝึกโดยที่มีหัวหน้าใหญ่อย่างนายพลบิลและเขาก็ได้อาวุธมาใหม่ครับนั่นก็คือกำปั้นที่ติดอาวุธมาด้วย และเช่นเคยครับริกก็ยังคงฝันเห็นภรรยาของเขาอยู่ทุกคืนก่อนที่เขาจะสะดุ้งตื่นขึ้นโอคาฟอร์นั้นได้ชักชวนให้ริกและทอนออกมาด้านนอกเพื่อที่คุยเรื่องลับที่เขานั้นได้วางแผนเอาไว้โอคาฟอร์บอกว่าจริงๆแล้วที่ทั้งสองเข้ารับการฝึกนั้นไม่ใช่จะเป็นทหารครับแต่ฝึกจะเป็นผู้นำในการทำภารกิจต่างๆและตัวเขาจะช่วยให้ทั้งสองนั้นเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพ CRM ให้ได้ริกก็ถามว่าทำไมจะต้องเป็นเราด้วยผมพยายามหนีมาตั้ง4 ครั้งแล้วทอนที่แปลกใจก็ถามไปเหมือนกันว่าฉันก็เหมือนกันที่เคยจะฆ่าคุณแล้วโอคาฟอร์ก็ตอบทั้งสองไปว่าจริงๆแล้วครับทั้งสองคนนั้นมีสิ่งหนึ่งที่พิเศษ CRM นั้นได้แบ่งคนออกเป็นเกรดครับเกรด A และเกรด B คนที่อยู่เกรด A นั้นก็คือคนที่แข็งแกร่งและจะตายเพื่อสิ่งที่เชื่อส่วนเกรด B นั้นก็คือคนทั่วไปที่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดในทุกๆวันตอนนี้พวกคุณเข้ามาในฐานะ B แต่โอคาฟอร์ครับก็เชื่อว่าการที่เปลี่ยน CRM ได้จะต้องพึ่งคนอย่างริกและทอนที่มีความแข็งแกร่งและกองทัพจะต้องไม่รู้โอคาฟอร์ต้องการจะเปลี่ยน CRM ให้ดีขึ้นและเขาก็ได้ขอให้เก็บเรื่องทั้งหมดนี้เอาไว้เป็นความลับ หลังจากนั้นทั้งสองก็เดินทางกลับไปที่พักโดยที่ริกนั้นก็ถามว่าแผลที่หน้าของโอคาฟอร์นั้นทอนเป็นคนทำใช่ไหมทอนก็บอกว่าเธอแค่ยิงพลาดครับในตอนนั้นแต่ถ้าว่าตอนนี้ไม่พลาดแน่ๆและเธอก็ยังบอกอีกว่าจริงๆแล้วเธอเคยทำงานอยู่ในเรือดำน้ำมาก่อนในวันที่โลกแตกในสภาพที่เธอเจอกับทอนเธอนั้นพยายามต่อสู้จนสุดท้ายก็ต้องมาติดอยู่ที่นี่แต่ถ้าเป็นในตอนนี้แล้วก็ตัวเธอคิดว่าคงจะยิงไม่พลาดแน่ๆและเธอก็บอกให้ริกนั้นใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ต่อไปซะเพราะว่าทุกคนที่ริกจากมานั้นหายไปหมดแล้วริกก็บอกว่าพวกเขายังไม่หายไปไหนเพราะว่าเขายังคงนึกถึงอยู่เสมอทอนก็บอกว่าจริงๆแล้วครับเราต่างหากที่หายไปจากชีวิตพวกเขาถ้าริกครับอยากจะให้ช่วยอะไรก็บอกเธอได้ ในวันต่อมาขณะที่โอคาฟอร์นั้นออกไปทำภารกิจก็มีข่าวแจ้งมาว่าพวกเขาได้พบเมืองใหม่อีก2เมืองนั่นก็คือเมืองโอมาฮาและเมืองพอร์ตแลนด์ทั้งสองเมืองนั้นได้รับการช่วยเหลือจาก Public Civic ก่อนที่ริกจะพบเข้ากับนายพลบิลริกที่เห็นข่าวครับที่ CRM นั้นได้ทำกับแอตแลนติกโดยการวางระเบิดเมืองเพื่อฆ่าซอมบี้จึงถามเรื่องราวกับนายพลบิลก่อนที่นายพลจะเล่าให้ฟังว่าการช่วยเหลือผู้คนในครั้งนั้นจะต้องพลีชีพโอคาฟอร์นั้นคือตัวแปรสำคัญเขาได้ทำการวางระเบิดที่สนามกีฬาฆ่าผู้คนไปถึง 4,000 คนเพื่อแลกกับการช่วยชีวิตคน 200,000 คนก่อนที่นายพลบิลจะถามริกไปว่าโอคาฟอร์นั้นได้ทำอะไรลับหลังเขาหรือไม่ริกก็บอกไปว่าไม่มีครับเขาได้ทำการเก็บความลับของโอคาฟอร์เอาไว้ หลังจากนั้นริกก็ออกทำภารกิจเรื่อยๆจนกระทั่งเขาก็สามารถวาดแผนผังของอุโมงค์ระบายน้ำได้สำเร็จหลังจากนั้นริกก็เดินทางเข้ามายังเมืองใหญ่และพบเข้ากับเอสเตบานเพื่อนสนิทของเขาซึ่งเอสเตบานก็แปลกใจครับว่าริกเข้ามาได้ยังไง ก่อนที่นึกขึ้นได้ว่าริกคงจะเข้าร่วมกับกองทัพแน่ๆริกจึงขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทของเขาในการใช้ทางท่อระบายน้ำครับในการหนีออกจาก CRM เอสเตบานที่เป็นหัวหน้าฝ่ายท่อน้ำและพลังงานของเมืองนี้ก็ได้บอกริกไปว่าเมื่อริกลงไปในท่อระบายน้ำให้ไปต่ออีกประมาณ1ไมล์ก็จะมีประตูล็อกอยู่ครับและรหัสของมันก็คือ 4399 เมื่อถึงเวลาออกทำภารกิจริกนั้นจะต้องเข้าไปเคลียร์ยังโรงงานร้างเมื่อได้โอกาสริกได้นำศพมาด้วยเขาได้ทำการตัดข้อมือของศพออกหนึ่งข้างและห้อยชื่อเอาไว้เพื่อหลอกทุกคนครับว่าเขาได้ตายในหน้าที่ซึ่งริกก็เชื่อว่าคนเป็นคงจะหนีไม่พ้น CRM แน่ๆก่อนที่เขาจะทำการเปิดท่อระบายน้ำเพื่อที่ใช้ทางนั้นในการหนีและทำการระเบิดซอมบี้ที่เหลือแต่ทว่าซอมบี้ก็ได้เข้ามาเล่นงานเขาริกพยายามฆ่าซอมบี้พวกนั้นครับก่อนที่จะพบว่ามีพลเรือนอยู่ด้วยริกจึงตัดสินใจที่เข้าไปช่วยเด็กหญิงคนนั้นก่อนที่เขาจะได้รับการช่วยเหลือจากทอนซึ่งทอนก็เห็นทั้งหมดครับว่าริกนั้นต้องการจะหนีเธอจะไม่บอกใครทั้งนั้นและให้โอกาสริกได้กลับไปโอกาสเพียงครั้งเดียวของเขาได้หลุดมือไปแล้วริกจึงขอให้ทอนนั้นช่วยห้ามบอกใครและเขาต้องการจะหนีไปหาครอบครัวทอนก็บอกว่าตอนนี้เธอก็ช่วยริกอยู่เพราะว่าเมื่อใดที่ริกหนีไปหาครอบครัวเมื่อนั้นครับโอคาฟอร์จะตามตัวเขาและฆ่าครอบครัวของริกแน่ๆวิธีเดียวที่ริกจะรอดได้ก็คือจะต้องอยู่ที่นี่ เมื่อรู้เรื่องจากทอนแล้วริกจึงเข้าไปจี้มีดที่โอคาฟอร์จนทำให้โอคาฟอร์ได้ตื่นขึ้นก่อนที่เขาจะถามว่ารู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขาบ้างโอคาฟอร์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเขารู้ทุกเรื่องที่ริกทำและเขาก็เจอจดหมายที่ริกนั้นพยายามส่งไปหามิโชน และรู้เรื่องครอบครัวของริกที่พยายามกลับไปด้วย โอคาฟอร์บอกว่าถ้าริกกลับไปหาครอบครัว แน่นอนครับ เขาจะต้องตามไปและเป็นคนฆ่าครอบครัวของริก และตัวริกด้วยตนเอง ทั้งสองนั้นได้ทำการต่อสู้กันครับ แต่ทว่าริกก็สู้แรงของโอคาฟอร์ไม่ไหว โอคาฟอร์ก็ได้เล่าความจริงไปว่า ที่เขาติดอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าครอบครัวของเขาครับได้ตายไปหมดแล้ว เอสเทลภรรยาของเขาก็ตายจากเหตุการณ์ทิ้งระเบิดที่ตัวเขานั้นตัดสินใจระเบิดทั้ง 4,000 คน เพื่อช่วยชีวิต 200,000 คนเอาไว้ การเสียสละในครั้งนั้น ตัวเขาจะไม่ยอมให้เสียเปล่าแน่ๆ และตัวเขาก็เป็นคนที่ฆ่าภรรยาของตนเอง ริกพยายามต่อสู้อีกครั้ง แต่ทว่าในครั้งนี้โอคาฟอร์ก็ดึงปืนออกมาเล็งที่ริก เมื่อหนีไปไม่ได้แล้ว ริกจึงขอให้ยิงเขาซะ แต่ทว่าโอคาฟอร์ก็ทำไม่ได้ครับ เขายังต้องการริก เพราะว่าตัวเขาได้วางแผนเอาไว้ว่าริกกับทอนนั้นจะต้องเป็นผู้นำภารกิจเพื่อปรับปรุงศูนย์บัญชาการใหม่ หลังจากนั้นข่าวการถล่มเมืองโอมาฮาก็ถูกเผยแพร่ครับ ซึ่งก็ทำให้ทอนนั้นไม่พอใจอย่างมาก ที่เมืองที่เพิ่งจะค้นพบนั้นได้ล่มสลายไปแล้ว เธอสิ้นหวังอย่างมากครับในการช่วยเหลือผู้คน ตอนนี้ครับริกไม่เห็นทางออกแล้ว เขาตัดสินใจที่ใช้เศษกระจกในการฆ่าตัวตาย แต่ทว่าตัวเขาก็ยั้งมือเอาไว้ ริกนั้นตัดสินใจที่เขียนจดหมายฉบับสุดท้ายถึงภรรยาของเขาครับ เขาเผาทุกสิ่งทุกอย่างครับที่เก็บเอาไว้ลงไปยังเตาไฟ และตัดใจที่หนีออกจาก CRM เพราะว่าถึงจะพยายามเท่าไหร่ก็ล้มเหลว หลังจากนั้นริกก็ออกไปทำภารกิจเหมือนกับทุกครั้ง โดยที่ครั้งนี้เขาเป็นคนขับเฮลิคอปเตอร์ ริกได้เล่าเหตุการณ์ในตอนที่เขายังเป็นเด็กให้กับโอคาฟอร์ได้ฟัง ว่าพ่อของเขานั้นเป็นต้นแบบครับในการใช้ชีวิต และเด็ดเดี่ยว แข็งแกร่งอย่างมากครับในการเลี้ยงดูเขา โอคาฟอร์ก็บอกว่าริกนั้นจะต้องเป็นความถูกต้องของแผนการของเขา และต่อไปครับจะไม่มีการแบ่ง AB อีก ซึ่งโอคาฟอร์ก็พร้อมที่ก่อสงครามเย็น ในขณะเดียวกันนั่นเอง โอคาฟอร์ก็ถูกระเบิดทำให้ร่างของเขานั้นแหลกทันที ริกพยายามแจ้งกลับไปที่ศูนย์ว่าตอนนี้ถูกโจมตี และเครื่องกำลังจะตกครับ เขาจะต้องประคองเครื่องลงพื้นให้ได้ จนกระทั่งเครื่องบินก็ร่วงลงพื้น โดยที่พวกเขานั้นถูกคนบางกลุ่มเข้าโจมตี ริกได้พาคนของเขากระจายกำลังออกไป ก่อนที่พวกเขาจะถูกยิง แรงระเบิดนั้นทำให้พวกเขากระเด็นไปทุกทิศทาง ซึ่งในตอนนั้นนักฆ่าก็ได้เข้ามาฆ่าพวกเขาทีละคน ก่อนที่ฆ่าริกมาได้ทำการเปิดหมวกของเขาออก ก่อนที่มันจะหยุดครับ และนักฆ่าคนนั้นก็คือมิโชน ทั้งสองนั้นได้พบกันอีกครั้ง และเรื่องราวในตอนที่ 1 ก็ตัดจบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ